ปกติ forecast error เราจะเอา actual ตั้งลบด้วย forecast นะอันนี้อันนี้มาตรฐานก่อน ส่วนใหญ่ทุกคนถ้าเราเปิดตำราหรือเปิดที่ไหนดูจะเห็นว่า forecast error ก็คือ actual ลบ forecast เราใส่ค่าสัมบูรณ์ในเชิงเชิงคณิตศาสตร์นะ ค่าสัมบูรณ์ก็คือ absolute number <laughs> อะไรว่าแปลไทยเป็นอังกฤษนะ absolute number ใส่ตัวนี้ แปลว่าอะไรครับ ปกติถ้าเชิงตัวเลขเรา ถ้าเชิงตัวเลข actual ร้อยหนึ่ง forecast สองร้อย actual ร้อยหนึ่งลบสองร้อย มันก็จะติดลบหนึ่งร้อย ถ้าเอาเฉพาะตัวเลขค่าสมบูรณ์คือ หนึ่งร้อย กลับกัน actual สองร้อย forecast ร้อยหนึ่ง สองร้อยลบหนึ่งร้อย ก็เป็น หนึ่งร้อย มันเป็นลบหนึ่งร้อยกับบวกหนึ่งร้อย ในเชิงการวัด forecast error เนี่ยเราจะสนใจในเชิงปริมาณ ฉะนั้นเราเลยใส่ค่า absolute เข้าไป เราไม่เอาเครื่องหมายมันมา เวลาเราเรียนคณิตศาสตร์เครื่องหมายบวกลบ เราเรียกว่าทิศทาง เราเอาค่าสมบูรณ์กลับมาเรื่องนี้เอาค่าสมบูรณ์ลบหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อย คือเท่ากันนะเอาง่ายๆแล้วกัน คราวนี้เปอร์เซ็นต์ในการหา error หารด้วย actual เดี๋ยวให้ดู Excel หารด้วย actual พูดง่ายๆเอา actual ลบ forecast หาร actual ไม่มีคำถามนะทำไม actual ลบ forecast ผมยังเข้าใจได้ แต่ทำไมหารด้วย actual ไม่หารด้วย forecast มันก็อธิบายได้หลายมุม สิ่งที่อธิบายคือแบบนี้ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ถึงนี้ถ้าเราเทียบกับ forecast แล้วเราบอกว่าเอาเรา error กี่เปอร์เซ็นต์จาก forecast ประเด็นมันอันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย มันอยู่ที่เราสนใจอะไร ถ้าเราไปเทียบกับ forecast ตัว forecast มัน error อยู่แล้วถูกไหม <laughs> ก็คือมันไม่แม่นยำเทียบกับตัว forecast ฉะนั้นเราเอาตัวผลตัวนี้ไปเทียบกับความที่มันมี error ในตัว เราเอาเรา error ไปเทียบกับสิ่งที่เราคาดการณ์มันทำให้การวัดเนี่ยจะผิดเพี้ยนไปได้อีก เอาง่ายๆแบบนี้ แต่ละถ้าเราเทียบกับ actual actual เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ดังนั้นเราเอา error ไปเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง เราจะรู้ว่า อ๋อ เราผิดพลาดเท่าไหร่จากสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นเราบอก error ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับ actual ก็คือเอาตัวตั้งหารด้วย actual ได้ ห้าสิบ อ๋อ เราผิดพลาดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากยอดขายจริง มันคือตรงนี้นะ ถ้าเกิดคุณไป search ดูนะเรื่องนี้มันมีการคุยกันเพียบเลยนะ แล้วก็มันก็มีการคุยทั้งสองมุมนะ เอาเป็นว่าสูตรมาตรฐานเราใช้มุมนี้